ตื่นมาทำเพื่อผู้ชายกันค่ะคุณพี่วันนี้พี่ฮันไม่ได้ไปทำงาน แต่ก็ตื่นเช้าเหมือนเดิม เช้าก็คือ8 โมงคุณพี่ก็เช้าอยู่สำหรับวันหยุดตากับยายพี่ฮันจะมาหามาเยี่ยมก็เลยต้องลุกมาทำความสะอาดบ้านนะคะ บ้านหกนิดหน่อยนิดหน่อยก็คือนั่นแหละบ้านคนอยู่เนาะมันก็รกนิดหน่อยนั่นแหละคุณพี่เมื่อวานพี่ฮันถึงบ้านค่ำมากแล้วนอนดึกมากคุณพี่เบื้องตาตูบตาโปเบิดตื่นมาก็บ่อยากมืนตาอ้ายเราไปช้อปปิ้งมาได้ผักมามากมายหลายสิ่งหลายอย่างมื้อนี้ก็เลยจัดเมนูผักให้อ้ายเราจุกๆคุณพี่พี่ฮันบอกว่าไม่อยากไม่สบายไปหาหมออีกก็เลยอยากกินผักเยอะๆแต่ก็ดีอยู่คุณพี่ว่าง่ายฟังความเฮ็ดยังให้กินก็กินแล้วเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนคุณพี่จะเห็นว่าหนูทำกับข้าวไม่ใส่ผักเลยเด้เพราะว่าใส่ไปก็บ่มีไผกินเดี๋ยวนี้พวกเราเก่งขึ้นแล้วนะคะ คุณพี่ปรบมือค่ะแปะๆกินผักบ้างแล้วนะคะ แต่บ่ได้ใส่เต็มขนาดนั้นก็มี มีเนื้อสัตว์ผสมบ้างวันนี้ตื่นมาอากาศดีมากคุณพี่แต่ว่าอยู่ในบ้านนี่หนาวเพราะว่าอ้ายเราเปิดแอร์หนาวจนไม่อยากลุกหรือว่าขี้คร้านว่าวันหยุดเนาะนี่นะคะนักฝอยจนว่าผัดบรอกโคลีสุกละผัดใส่สะโพกไก่คุณพี่เนื้อเด้งๆดีอร่อยมากเบคอนพันมันฝรั่งนี่ไม่ใช่มันฝรั่งหน่อไม้ฝรั่งนี่อ้ายแล้วก็มากลายเป็นเมนูโปรด